สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแบทในเสาร์ของมื้อวันที่ สิบสาม เดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะมื้อนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากคุณแม่โคราชนะคะพี่น้องคะในคลิปนี้คุณแม่โคราชมีแนวทางมาฝากอยู่สองแนวทางสองอาจารย์ค่ะ เป็นแนวทางของอาจารย์เพื่อนอาจารย์จ่อยนะคะแล้วก็เซียนเลขล่างนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาคลิปนี้นะคะ แนวทางของทั้งสองท่านสองอาจารย์ค่ะ แนวทางสิมีตัวใดแน่พ่อแม่พี่น้องมาติดตาม รับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ คุณแม่คะสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้าลูก
จ้าวันนี้ก็มาติดตามถามข่าวแนวทางเหมือนเดิมค่ะ แม่มีของใครมาฝากในคลิปนี้คะแม่คะ
ขออาจารย์เลขล่างอ่ะลูก
อ๋อค่ะคุณแม่
แต่มีทั้งบนทั้งล่างนั่นแหละ
จ้า
จ้า เอาเลขล่างก่อน
อ่าล่างค่ะ
วิ่งล่างแปด
วิ่งล่างแปดค่ะ
อืมเอาแปดตัวเดียวนั่นแหละแต่พูดถึงมันก็มีอีกตัวหนึ่งอยู่คือเก้าแต่ว่าเอาแปดตัวเดียวอาจารย์เลขล่างแกชอบเอาตัวเดียว
อ๋อค่ะ
อ่าเออไม่ใช่ล่างมันมี มีแปดกับหกแต่ว่าเราเอาล่างตัวเดียวไอ้บนน่ะมันมีแปดกับเก้า
อ๋อ
แต่เราจะเอาแปดตัวเดียวอ่า
ค่ะ
แกจะ คำนวณมาแล้วแกจะไอ เน้นที่แปดตัวเดียว
ค่ะ
แปดหก
แปดหกค่ะ
แปดเจ็ด
แปดเจ็ดค่ะ
แปดเก้า
แปดเก้าค่ะ
แปดศูนย์
แปดศูนย์ค่ะ
แปดสาม
แปดสามค่ะ
เน้นไปที่แปดหก
แปดหกค่ะ
ลองแปดศูนย์แปดสาม
ลองแปดศูนย์กับแปดสามค่ะ
จ้ะทีนี้บน
บนค่ะ
วิ่งแปดกับเก้าแต่เอาแปดตัวเดียวคือกันแปดบนแปดล่าง
อืมจ้ะ
อ่า วิ่งบนคือแปด
จ้ะ
หกแปด
หกแปดค่ะ
เจ็ดแปด
เจ็ดแปดค่ะ
แปดแปด
แปดแปดค่ะ
เก้าแปด
เก้าแปดค่ะ
ศูนย์แปด
ศูนย์แปดค่ะ
เน้นไปเก้าแปด
จ้ะ
ลองแปดแปด
ลองแปดแปดค่ะ
ลองเออแล้วก็ลองอีกศูนย์แปด
อ๋อ
เลขสามตัวก็เจ็ดเก้าแปด
เจ็ดเก้าแปดค่ะ
เก้าเก้าแปด
เก้าเก้าแปดค่ะ
หกเก้าแปด
หกเก้าแปดค่ะ
เน้นไปเจ็ดเก้าแปด
เน้นเจ็ดเก้าแปดค่ะ
เลขมาบนงวดนี้เจ็ด แล้วก็แปดแล้วก็เก้า
อ่าเลข มาบนมีเจ็ดแปดเก้าค่ะ
แต่งวดก่อนมันมา ไอ้นั่นเลยมามาศูนย์มาสี่มาหนึ่งงวดก่อน
โอ้
งวดก่อนน่ะเลขติดมาน่ะ
ค่ะ จ้ะ
เออมันเลยถูกงวดก่อนน่ะ
ค่ะ
จ้ะและทีนี้ก็ แม่จะแถมของเพื่อนอาจารย์จ่อยอีก
ได้ได้ได้
อีกสิบห้าตัว
ได้ค่ะ
แต่ว่าเพื่อนอาจารย์จ่อยคนละคนละเจ้านะเจ้าหนึ่งมีสิบตัวแต่เจ้านี้มีสิบห้าตัว แต่แกงวดก่อนก็เข้า
อืม ค่ะ
อืมพอดีงวดนี้แม่เจอแกด้วยแม่ก็เลยขอมาเลย
อ๋อค่ะแม่ได้ค่ะแม่
ต่อเลยนะหรือคนละคลิป
ได้ได้ได้ ต่อเลยก็ได้ค่ะแม่
จ้าจ้า
จ้ะ
อันนี้เพื่อนอาจารย์จ่อยชุดใหญ่ชุดเต็ม
ค่ะ
สิบห้าตัวนะ
จ้ะ
เป็นหลักหลักใครหลักมันแต่ว่า ถ้า เอฟ ซี จะซื้อตามก็ให้ไปเลือกดูเอา
จ้ะ
แล้วเราก็ไปดูเอาที่หวยซองห้าหมื่นด้วย
เอาไปดูกัน
ว่ามันจะมาเปรียบเทียบกัน
ปกติแม่ของเพื่อนอาจารย์จ่อยท่านนี้เพื่อนได้กลับไหมคะแม่งวดที่แล้ว
มันมันก็เคยมีนะเคยถ้ามันผิดมันจะเป็นตัวกลับมันผิดนะถ้ามันผิดแต่โดยมากมันจะเข้าตรงๆนั่นแหละ
อ๋อ จ้ะ โอ้จ้ะได้ได้
ถ้าผิดมันจะเป็นตัวกลับอืม
จ้ะจ้ะแม่ได้ค่ะ
มันจะมีทั้งเข้าทั้งหลุดนะลูกแต่งวดที่ผ่านมามันก็เข้าอยู่นะ
อ๋อค่ะค่ะได้ค่ะแม่
เก้าสี่หนึ่งของเขาอยู่แต่มันจะเป็นบนล่างก็ไปพิจารณาดูเอาแหละ
อ๋อชุดนี้บนล่างนะแม่เนาะ
เป็นแนวทางอืมเป็นแนวทาง
ได้ค่ะ
อ่าอ่าศูนย์สอง
ศูนย์สองค่ะ
ศูนย์หก
ศูนย์หกค่ะ
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดค่ะ
ศูนย์แปด
ศูนย์แปดค่ะ
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าค่ะ
อันนี้หลักศูนย์นะ
จ้ะ
ทีนี้หลักสอง สองหก
สองหกค่ะ
สองเจ็ด
สองเจ็ดค่ะ
สองแปด
สองแปดค่ะ
สองเก้า
สองเก้าค่ะ
อันนี้หลักหกทีเนี้ยหกเจ็ด
หกเจ็ดค่ะ
หกแปด
หกแปดค่ะ
หกเก้า
หกเก้าค่ะ
ทีนี้หลักเจ็ด
ค่ะ
เจ็ดแปดเจ็ดเก้า
เจ็ดแปดเจ็ดเก้าค่ะ
หลักแปดมีตัวเดียวคือแปดเก้า
แปดเก้าค่ะ
นี่แหละบนล่างลูก
อ๋อห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
นี่แหละแล้ว จับดูใส่กันนี่แหละเอาไปดูกับหวยซองห้าหมื่นแล้วก็ พ่ออาจารย์ท่านนี้แหละแม่เห็นมันเข้าเหมือนกันนั่นแหละแม่ก็เลยว่าเออ มันอาจจะถูกก็ลองดูลองเอาไปดู
ได้ค่ะแม่
อืม
อืม
แล้วแต่แอดจะจะทำยังไงก็คิดเอาดูเอา
ได้ค่ะแม่คะ
อืม
อ่ะชุดนี้
แม่ดูให้แค่นี้แหละ
ชุดนี้เพื่อนอาจารย์จ่อยนี่อ่าท่านไม่ได้เน้นมานะแม่
เพื่อนอาจารย์จ่อยไม่ไม่ได้เน้นให้เพราะว่าเจอกันบังเอิญไงไม่ได้เออเจอกันบังเอิญเลยขอเป็นตัวเลขมาไง
อ๋อ ค่ะ
อ่ามันก็เลยรีบๆแล้วแล้ว
อ๋อค่ะค่ะจ้ะได้
<laughs> อาจารย์จ่อยแกก็พูดแบบอีสานด้วยแหละแกบอกพ่อเฝ้าอยู่พ่อก็เฝ้า
<laughs>
แกเฝ้าแกเลยไม่ได้เน้นอะไรแกบอกให้ไปหาอยู่แต่ก็เลยบอกว่าโอ๊ยมันไม่มีเวลาไปก็เลยไม่ไป
จ้ะ จ้ะ
แต่เอาตัวเลขแกมาพูดไปก่อน
ค่ะ ได้ค่ะแม่คะ
อ่านั่นแหละแล้วทีนี้ไอ้แม่ว่าจะวันสุดท้ายมั้งแม่จะไปถามยายฝันแม่นแกฝันเมื่อที่ผ่านมาแกก็ฝันแม่นนะ
อืมค่ะแม่
เออแกแกฝันว่าที่เขาถูกกันอ่ะแกก็ฝันของแกได้เรื่อยๆแต่เราไม่ไม่รู้แกฝันว่าไอ้แกน่ะไอ้แกบอกว่าแกไปซื้อรถไอ้ที่รถกับข้าวจะไปซื้อกับข้าว
ใช่ ค่ะ
แกไปเห็นกล้วยแกก็เลยถามเขาว่ากล้วยขายยังไงเขาก็บอกว่าหวีหนึ่งหนึ่งหวีน่ะสี่สิบบาทว่างั้น
อืมเอามันก็เข้าสามตัวตัวนี้เนี่ยน้องแม่
นั่นแหละ ถ้าเข้าสามตัวเนี่ยเขาก็ไปซื้อกลับไปกลับมาเขาก็ถูกกันเด็ก
อืม
อืมแกก็ฝันแม่นอยู่
ค่ะ
นั่นแหละเดี๋ยววันสุดท้ายหรือยังไงถ้ามันได้ยังไงก่อนเดี๋ยวแม่จะโทรบอกกันแล้วกัน
ได้ค่ะแม่คะ
หรือไม่แอดก็โทรมาถามแม่ก่อนถามแม่เออเพราะว่าแม่จะได้รู้ว่าแอดว่างตอนไหน
ได้ได้ ได้ค่ะ
เออวันหวยออกก็ได้หรือก่อนหวยออกวันหนึ่งให้แอดโทรมาดีกว่าเพราะแม่จะได้รู้ว่าแอดว่างตอนไหนไง
ค่ะได้ได้ค่ะแม่คะ
เออจะจะเอางั้นแค่นี้แหละลูก
จ้ะจ้ะ อ่าเดี๋ยวหนูขอทวนทั้งสองเซียนก่อนนะแม่เนาะ
จ้าจ้า
ของเซียนเลขล่างนะคะอ่าบนล่างนี้จะวิ่งแปดนะคะ
ใช่
อ่าชุดล่างก็จะมีแปดหกแปดเจ็ดแปดเก้าแปดศูนย์แปดสามค่ะ
จ้า
ล่างอาจารย์เน้นให้ที่แปดหกแล้วก็ตัวรองก็จะเป็นแปดศูนย์กับแปดสามค่ะ
จ้า
บนมีหกแปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้าแปดศูนย์แปดเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าแปดแล้วก็หกเก้าแปดนะคะ
จ้า
อาจารย์ก็เน้นชุดบนให้เก้าแปดเจ็ดเก้าแปดตัวรองก็จะเป็นแปดแปดกับศูนย์แปดนะคะ
จ้า
อ่าแล้วก็อาจารย์ก็จะเขียนว่าเลขมาบนมีเจ็ดแปดเก้าค่ะ
ใช่งวดก่อนน่ะเลขมาบนมีศูนย์มีหนึ่งมีสี่
อืม
นี่แหละ
จ้ะ
แม่ก็เลยว่าเออมันถูกแม่ก็เลยลองเอามาดู
จ้ะ
นี่เขาทำแบบแกทำสูตรใหม่มั้ง
อ่ะที อืม
จ้ะ
ทีนี้เพื่อนของอาจารย์จ่อยนะแม่นะชุดสิบห้าสิบห้าคู่บนล่าง
ใช่ ใช่เป็น
อ่า
ไอ้เลขไอ้นั่นเลขของหลัก
จ้ะ
หลักศูนย์หลักสองหลักหกหลักเจ็ดหลักแปดมีแค่นี้
จ้ะอ่าตัวเลขแนวทางของเพื่อนอาจารย์จ่อยก็จะมีศูนย์สองศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้า สองหกสองเจ็ดสองแปดสองเก้าค่ะ
จ้ะ
หกเจ็ดหกแปดหกเก้า เจ็ดแปดเจ็ดเก้าแล้วก็แปดเก้านะคะแม่คะ
จ้ะมีแค่นี้แหละ
จ้าจ้าได้
ถ้ามันผิดก็คือมันจะเป็นออกตัวกลับ
อ๋อค่ะ
บนล่างอ่าถ้ามันไม่ผิดก็คือออกถูกไม่บนก็ล่างหรือทั้งบนทั้งล่างอย่างเงี้ย
จ้า
ของว่าของเพื่อนอาจารย์จ่อยคนนี้นะแต่ว่า
ได้
อีกคนสิบตัวน่ะไม่ไม่ได้เจอแก
ใช่ได้ค่ะแม่คะ
อ่านั่นแหละ
จ้า จ้าเดี๋ยวหนูโทรหาแม่ใหม่อีกทีอาจจะเป็น อ่า พรุ่งนี้ก็ได้แล้วรอถามดูนะแม่นะ
จ้าแล้วแต่เออเออ
ได้ได้ จ้าจ้าแม่ขอบคุณมากค่ะ
จ้าจ้าจ้าก็ลองโทรมา
จ้าจ้าคุณแม่โชคดี จ้าจ้าคุณแม่โชคดีนะคะ
จ้าตอนไหนว่างก็โทรมาเพราะแม่ว่างตลอดช่วงนี้
ได้ได้ ได้ค่ะ
จ้าจ้า
ค่ะคุณแม่คะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะโชคดีค่ะ
จ้าโชคดีลูก
จ้า สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจาก เซียนเลขล่างนะคะพี่น้องคะเซียนเลขล่าง อ่าในคลิปนี้มีสองแนวทางเด้อพี่น้องเด้อมีเซียนเลขล่างกับเพื่อนอาจารย์จ่อยนะคะพี่น้องคะ ชุดบนของเซียนเลขล่างค่ะบนวิ่งแปดนะคะแนวทางของเพิ่นมีเจ็ดเก้าแปด เก้าเก้าแปด หกเก้าแปด หกแปด เจ็ดแปด แปดแปด เก้าแปดกับศูนย์แปดนะคะ อ่าชุดบนนะคะเซียนเลขล่างเราเน้นเจ็ดเก้าแปดแล้วก็เก้าแปดนะคะพี่น้องคะส่วนตัวรองแปดแปดกับศูนย์แปดอันนี้ชุดบนนะคะ มันนี้ชุดล่างค่ะพี่น้องคะล่างล่างวิ่งแปดคือกันเด้อพี่น้องเด้อล่างวิ่งแปดค่ะแนวทางของเพิ่นมีแปดหก แปดเจ็ด แปดเก้า แปดศูนย์ แปดสามค่ะล่างเซียนเลขล่างเราเน้นอยู่ที่แปดหกค่ะส่วนแปดศูนย์กับแปดสามนี่เป็นตัวรองเด้อพี่น้องเด้อเอาแคปหน้าจอนะคะ บัดนี้แนวทางต่อมานะคะเป็นแนวทางจากเพื่อนอาจารย์จ่อยค่ะชุดนี้บนบวกล่างตรงๆบ่ต้องกลับ ถ้าเข้ากลับแสดงว่าบ่ถูกนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาบนล่างค่ะมีศูนย์สอง ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้าค่ะสองหก สองเจ็ด สองแปด สองเก้านะคะหกเจ็ด หกแปด หกเก้าค่ะเจ็ดแปด เจ็ดเก้าแล้วก็แปดเก้าเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อเอาแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางสองท่านสองอาจารย์ในคลิปนี้นะคะพี่น้องคะจังใดก็ให้พ่อแม่พี่น้องพิจารณาเบิ่งค่ะ อ่าให้พิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อถ้ามักถ้าชอบแนวทางทั้งสองแนวทางนี้นะคะอย่าลืมค่ะนำไปหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้พร้อมนะคะผู้ละใบสองใบค่ะหาเทียมีโชคไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะแอดก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รับชมรับฟังค่ะแล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางดีๆแบบนี้นะคะขอบคุณขอบคุณคุณแม่โคราชนะคะเอาไว้พอกันไหมกับแอดในคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ